ใครสามารถเป็นพ่อหมอแม่หมอไพ่ยิปซีมืออาชีพได้บ้างนะครับ ต้องมีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง มีญาณวิเศษหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครอบงำหรือเปล่า ก็ต้องบอกนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านหมั่นนะครับ หาความรู้เกี่ยวกับศาสตร์แห่งไพ่ทาโร่ศาสตร์แห่งไพ่ยิปซี และหมั่นฝึกฝนนะครับ การดูดวงชะตาอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะครับ ท่านก็สามารถจะเป็นพ่อหมอแม่หมอมืออาชีพได้นะครับ แต่ถ้าสงสัยนะครับ อยากจะตรวจสอบดวงชะตากับไพ่ยิปซี ว่าท่านมีดวงชะตาเป็นพ่อหมอแม่หมอหรือเปล่าเนี่ยครับ ก็ทำได้ง่ายนะครับทำได้ง่ายยังไงนะครับ ก็คือนะครับ หยิบไพ่นะครับไพ่เมเจอร์ทั้ง 22 ใบมานะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอให้ไพ่เนี่ยครับเปิดดวงชะตาของท่านนะครับ ว่าท่านเนี่ยเหมาะเป็นพ่อหมอแม่หมอไพ่ยิปซีมืออาชีพหรือเปล่าเนี่ยนะครับ แล้วถ้าหยิบมานะครับ แล้วก็หยิบมา1ใบนะครับหยิบมา1ใบนะครับ ถ้าท่านได้ไพ่1ใน4ใบนี้นะครับ ท่านก็เป็นพ่อหมอแม่หมอไพ่ยิปซีมืออาชีพได้นะครับ4ใบนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องบอกกันครับไพ่ใบแรกนะครับ The Magician ครับ ไพ่ใบที่2ก็คือพระราชินีพระจันทร์นะครับ และไพ่ใบที่3ก็เป็น The Hermit นะครับ และไพ่ใบที่4เนี่ยคือไพ่พระสังฆราชนะครับ ได้ไพ่1ใน4ใบนี้นะครับ คุณก็สามารถจะเป็นพ่อหมอแม่หมอมืออาชีพได้นะครับ